นี่คือสามเหตุผลว่าทำไมต้นไม้ที่เราปลูกกับต้นไม้ที่อยู่ในป่าเขามีความสมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงต่างกัน ต้นไม้ที่เราปลูกเองเนี่ยทั้งดูแลรดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างเต็มที่ แต่ก็มันไม่อุดมสมบูรณ์เท่ากับต้นไม้ที่อยู่ในป่ามันเป็นเพราะอะไรข้อที่หนึ่งนะคะ ต้นไม้ในป่าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยถูกรบกวนไม่เหมือนต้นไม้ที่เราปลูกอยู่กับบ้านอยู่กับในสวน ตัดกิ่งบล็อกกิ่งตัดใบ แล้วก็เวลาที่เราตัดผลผลิตแต่ละครั้งนั่นเป็นการรบกวนต้นไม้ค่ะ การตัดแต่งชิ้นส่วนต้นไม้ออกไปเนี่ยมันก็จะทำให้ต้นไม้ของเราเนี่ยชะงักสักพักหนึ่งโดยเฉพาะช่วงที่เราเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ กว่าเขาจะฟื้นต้นได้นี่คือนานมากบางต้นก็ตายด้วย แต่ต้นไม้ในป่าเนี่ยเขาจะโตตามธรรมชาติค่ะ ไม่ว่าจะมูลสัตว์ที่อยู่ใต้โคนใบไม้ที่หล่นลงมาต้นไม้ก็เอาไปใช้ได้หมดเลยค่ะ เวลาฝนตกลงมารากไม้หลายๆชนิดเขาก็จะประสานกันยึดเกาะกับดินได้ดี รับรองว่าเวลาน้ำมาเนี่ยธาตุอาหารต่างๆ จะไม่เล็ดลอดไปเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ การรบกวนดินดินในป่าเนี่ยค่ะ จะไม่ถูกรบกวนบ่อยๆ ถ้าชาวสวนคนไหนปลูกป่าเห็ดเจอพ่อใหญ่แม่ใหญ่ชอบเลาะสวนชาวบ้านบ่อยๆ นี่คือมีเรื่องนะคะเพราะรากไม้ที่เกิดเห็ดแล้วเวลาโดนเหยียบย่ำบ่อยๆเขาก็จะไม่เกิดค่ะ ถ้าไม่เชื่อลองปล่อยวัวปล่อยควายเข้าไปในป่าสักอาทิตย์รับรองว่าได้พากันขึงสายไฟกันแน่ๆค่ะ การทำให้หญ้าตายทั้งใช้เคมีอินทรีย์การรบกวนหน้าดินด้วยวิธีการไถพรวนทำแบบนี้กับต้นไม้ที่อายุยืนบ่อยๆเขาก็จะโตช้านะคะ แล้วก็อายุไม่ยืนด้วย ต่างจากต้นไม้ในป่านะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะโตขึ้นมาแล้วก็เบียดเสียดกันแต่ก็สมบูรณ์ดีค่ะ ข้อที่สามการดึงแร่ธาตุออกจากดินบ่อยๆ มันทำให้ไม่เหลือธาตุอาหารเอาไว้บำรุงต้นไม้เลย แปลงไหนที่เน้นปลูกเน้นเก็บเกี่ยวไม่บำรุงดินเลย แปลงนั้นก็จะปลูกอะไรไม่ค่อยขึ้นนะคะต้นไม้ในป่าเวลาเขาเกิดผล มันก็จะมีแค่สัตว์เท่านั้นค่ะที่เอาไปกินแล้วก็ถ่ายเอาไว้ใต้โคน ปุ๋ยธรรมชาติธาตุอาหารเขาก็จะหมุนเวียนอยู่ในป่านั่นแหละค่ะไม่ได้ถูกดึงออกมา เว้นเสียแต่ว่ามีคนไปเอาออกมา ทุกๆคนคิดว่ามีข้อไหนที่ทำให้ต้นไม้น่ะสมบูรณ์อีกบ้าง เอามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ